โอเคครับเพื่อนๆ คุณยังอยู่กับ ROG อะไรกันนะครับ กับเกม Dead Island สอง นั่นเองครับเกมใหม่ล่าสุด จะเป็นอย่างไรนะครับ เหมือนเดิมครับผมต่อครับ จ่ายไฟเลี้ยงให้กับตัว ROG Ally ร้อย วัตต์นะครับผม ต่อเมาส์คีย์บอร์ดเข้ากับ hub นะครับ ต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ จาก hub ไป เอช ดี เอ็ม ไอ ท้ายจอมอนิเตอร์ สี่ เค ภาพแบบ Full เอช ดี มาดูกันครับ ROG Ally จะปรับยังไงบ้างนะครับผมเกมนี้ Display ครับ ผมตั้งเป็น Full เอช ดี สิบหกต่อ เก้า ไว้นะครับ frame rate หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับผม ในส่วนของ Advanced ค่าที่ผมเซตน่าจะเป็นค่าที่เหมาะสมที่สุดแล้วเท่าที่ผมลองปรับดู frame rate สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ สวิงอยู่ ตั้ง medium นะครับ รอยหยักเป็น low แล้วก็ medium หมดทั้งหมดเลยนะครับ แล้วพลังของ เอ เอ็ม ดี Fidelity เอฟ เอ็กซ์ Super Resolution สอง แบบ Performance นะครับผม ได้เฟรมประมาณนี้มาดูกัน โป๊ะโชะนี่ บนหน้าจอบน พี ซี นี่ยังพอดูได้นะ เพราะว่าภาพยังสวยอยู่เลยนะ เท่าที่ผมดูบนจอ สี่ เค ตรงนี้ ด้วยการส่งภาพออกมาเป็น Full เอช ดี แต่ภาพดี ภาพดี ภาพสวยเลยอะ่ะ ยังดูได้นะครับ ไม่ดูแบบหยาบจนเกินไปพวก texture แสงแดดยังมีอยู่เลยไหมเห็นไหมรายละเอียดยังดีนะครับเพื่อนๆนะ
Too weak.
รายละเอียดยังดีอยู่ ต้นไม้ก็ยังพอโอเค แต่ Resident Evil ก่อนหน้านี้แย่เลยนะภาพ หยักเยอะแยะแต่นี้รายละเอียดต้นไม้ใบหญ้ายังได้อยู่นะครับ โอเคมากๆ แผนที่เหรอ โอเค ลองลองโอเค โอเค ได้ได้ยังปึ๊บปึ๊บโอ เค
This is seventy Alpine Drive. So Emma Jaunt isn't far.
ให้เราหาตัวจ่ายไฟ
House, and I'll be practically there. Breaker. I'll check in here.
ฟึบฟึบ
Breaker.
โอเคครับฮะฮะฮะอ่าแก้วน้ำนี่เจอละ
This.
โอเค ทดสอบนะครับ เรากำลังเล่น ROG อะไรกันนะ ไม่ใช่ต่อจาก พี ซี นะครับ ไม่ใช่พลัง สี่ศูนย์เก้าศูนย์ หรือว่าคอมตั้งโต๊ะอะไรทั้งสิ้น พลังของ ซี พี ยู แบบ เอ พี ยู แซด วัน Extreme นะครับ ที่บรรจุเข้ามาในเครื่องเล่นเกมพกพาตัวนี้ ROG Ally RAM สิบหก จิก ดี ดี อาร์ ห้า โอ้โห กราฟิกการ์ดเทียบเท่า จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกห้าศูนย์ พี ซี หรือ หนึ่งหกหกศูนย์ โดยประมาณ ได้ตามนี้นะครับ เมื่อกี้ผมหยิบไปยังเนี่ย ลองใส่ดิใส่ดิยัง เอาเมื่อกี้ผมไม่ได้หยิบมาเหรอ ผมมัวแต่ฝอยนะครับผม นะครับ จอข้างล่างเนี่ยลื่นมากนะครับ frame rate ตรงนี้เพื่อนๆ นี่นี่นี่ข้างจอเนี่ยกินไฟ สามสิบ วัตต์ ยี่สิบเก้า วัตต์ สี่สิบ กว่าเล่นได้แน่นอน สี่สิบ กว่าถ้าเล่นจอ เจ็ด นิ้วลื่นพรึดจอเนี้ยนะ ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆไม่ได้ต่อจอมอนิเตอร์ หรือว่าจอทีวีในการเล่นมองอีกทีหนึ่ง ถ้าพกพาไปแค่เนี้ย เล่นได้สบายครับ จอ เจ็ด นิ้วตรงเนี้ย สี่สิบ กว่าเฟรมนะครับผม แล้วผมไปทิ้งไว้ไหนวะเนี่ย โอ้ยังไม่ได้หยิบไป โอ้โอเค นี่ สี่สิบเก้า ห้าสิบ frame rate อยู่ข้างจอนะเพื่อนๆไม่ได้โกหก เสียบ
Good as new.
ประตูเปิด กด K คืออะไร อ่า เป็นพวก skill อะไรต่างๆ
Can't hit what they can't see.
โอเค นี่เราลองวิ่งครับ มีซอมบี้แล้ว จึ๊บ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  สี่สิบสี่ นะครับ ตบ อืม เป็นเกมที่โจมตีซอมบี้ได้ยากมาก ผมบอกเลย โจมตีซอมบี้ยากมากจริงๆ โอ้ย อือหือ เดี๋ยว ฮึบ ตั้งหลักก่อน โอ้โหย โอ้ย อึบอึบอึบไอ้ยะไอ้ไอ้อุ้ย พลังแย่แล้ว จิ้ม เออ พระเอก นึกถึงการเล่น Dying Light เลยอ่ะ เดี๋ยวใจเย็นหนุ่ม อื้อหือ ฮึบ อ๋อ วิ่งเข้าไป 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 เออ กด เอาไม่มีเลข เออ
Another way.
อ่ะ เห็นกันแล้วใช่ไหมครับ ตั้งประมาณนี้ อ่ะ ผมลองปรับอีก มีวิธีอื่นไหม ทำให้แบบมันได้ประมาณนี้ หรือว่าได้ดีกว่านี้ ขอลองครับ อ่ะ เอฟ เอ็กซ์ เอ เอ เป็นยังไงบ้าง ลองปรับ เอฟ เอ็กซ์ เอ เอ อย่างเดียวนอกนั้น มีเดียมหมดนะครับ แล้วก็ เอ เอ็ม ดี Fidelity Super Resolution สอง เหมือนเดิม จะเป็นอย่างไร เซฟ เลือก ลอง ภาพเป็นไง ไอจอ frame rate มาอยู่ข้างล่างแล้ว สี่สิบเอ็ด สี่สิบสาม สีสดดี หมดนี้ อืม ภาพไม่ค่อยแตกนะ เล่นบนหน้าจอ Full เอช ดี ตรงเนี้ย ผมยังว่ามันดีอยู่เลยอะ ผมว่ายังมันยังดีอยู่อะ เท่าที่ผมลองอะ ซอมบี้ก็ไวเกินแกอะ ฮึบ เจอ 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 อืม <laughs> frame rate อยู่ที่ สี่สิบ กว่าๆ พอปรับเป็น เอฟ เอ็กซ์ เอ เอ เออพระเอกติดยานะครับผม <laughs> แป๊บหนึ่ง อืม ลองต่อ ลองต่อ เอฟ เอ็กซ์ เอ ไม่โอเค Temporal เอ เอ High ได้ไหม ไหวไหม ลอง เซฟ ปึ๊บ ภาพหยาบ frame rate สี่สิบสี่ อ่ะ ดีขึ้นว่ะ เอ้ย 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 เฮ้ย เอ้ย ฮึบ ชึบ อืม frame rate ดีกว่าเมื่อกี้ป่ะ ห้าสิบกว่านะครับ เฮ้ย มันถูกกันว่ะ เออ ได้ได้ได้ Dead Island เล่นโหมดนี้ได้นะครับ เล่นได้เลยลื่นมาก จอเล็กนี่ลื่นปึ๊ดเลย แต่จอใหญ่จะแบบหน่วงนิดๆ แต่เล่นได้นะ ถ้าถามผมเนี่ยผมเล่นได้เลยนะ เฟรมประมาณนี้ใช้ได้ ได้อยู่ แต่มันอาจจะมึนๆนิดนึง เอ้ย เฮ้ย ลองอีก ลองอีก นี่คือ Dead Island สอง นะครับ ลองการปรับต่างๆนานาไป เฮ้ย มันรับได้นะเว้ย เอ เอ High เนี่ยได้อยู่ แล้วถ้าเราปรับ Performance เป็น Balance ล่ะ มันจะดีขึ้นไหม มันลองครับ เราต้องลองหลายๆอย่างเผื่อได้เฟรมที่ดีกว่านี้ อืม เสถียรดีนะ เกมใหม่ๆ frame rate ตอนนี้ยัง สี่สิบ สามแปด สี่สาม สี่สิบเอ็ด เอ้ย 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 เออ อือ โอ้เฮ้ย เย็บ เอ้ย ใจเย็น หลบก่อน เดี๋ยวเราจะตายฟรี เอาแล้วยาหมด โอเค มา เอ้ย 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 อุ้ย อุ้ย ตายเลยเหรอ โอ้โห ผมว่าโหมดเมื่อกี้ดีสุด โหมดเมื่อกี้ดีสุด ในการเล่น Dead Island สอง ผมว่าโหมดเมื่อกี้ดีสุดเลย หมายถึงว่าเท่าที่เราไล่ปรับค่ากันมา นะครับ โหมดเมื่อกี้ดีสุด นะครับ ไม่ balance นะ ไอที่ว่าเป็นอันเนี้ยดีสุดเลยเนี่ย performance เดี๋ยวลองจาก balance เป็น quality ดิเป็นไง ได้ไหม ลองครับ ลองเรื่อยๆ อึ๊บ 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 ไป สามสิบแปด สี่สิบ สามเก้า สามแปด อึบอึบอึบเข้าบ้านได้ละสามเก้าสี่สิบ จริงๆ ผมว่าเมื่อกี้ดีกว่า เมื่อกี้ลื่นกว่านะครับ การเซตเกมนี้เนี่ย น่าจะโอเคตรงเมื่อกี้มากกว่า เซตแบบอันนี้ Performance นะครับ เอ เอ็ม ดี Fidelity เอฟ เอ็กซ์ Super Resolution สอง นะครับ Performance แล้วก็ทุกอย่างก็เป็น Medium หมดเลย แล้วข้างบนตรงรอยหยักเนี่ย Temporal เอ เอ High ได้นะครับ แล้วก็อะไรเนี่ย Overall นะครับ Medium นี่ครับผม เซตนี้เหมือนจะได้เลย เต็มที่แล้วกับเกมนี้ Dead Island สอง ต้องอันนี้นี่ครับ เฟรมดีครับ สี่สิบหก สี่สิบสี่ เออ เล่นได้เลยนะครับผม ใครอยากเล่นเกมนี้กับ ROG Ally นะครับ เซตแบบนี้ภาพสวยด้วยบนจอมอนิเตอร์ขนาด สี่ เค ผมยังว่าภาพมันไม่ได้แตกมาก รายละเอียดดีมากนะครับ การปล่อยภาพจาก ROG Ally ออกมาผ่าน เอช ดี เอ็ม ไอ ทำได้ดี นี่ก็ตามจริง ตามจริง ตาม ตามจริงต้องหูแม่โชริวเคนเลย อืม ยันเลย มันต้องซ้ำเอาตายแล้วเหรอ โถ่เอ้ย ตายแล้วตายแล้ว frame rate ห้าสิบ ก็มีแตะนะครับ เกมนี้ทำได้ดีเลย
Yo,
อาร์ โอ จี
can you hear me?
Ally สำหรับผมถือว่าโอเคมากๆ เป็นการปรับหยวนๆนะเพื่อนๆ คือไม่ได้ low ทั้งหมดบางเกมมีแอบปรับสุดได้ด้วย เกม fighting อ่ะ ปรับสุดได้ เกมแบบอย่างเกมเนี้ย เป็นเกมภาพสวยเกมหนึ่งนะ ถ้าไล่เลี่ยกับ Dying Light เนี่ย เป็นเกมภาพสวยเกมหนึ่งที่เอาเรื่องนะ เนี่ย ดูสิ ภาพยังสวยอยู่เลยเห็นปะ
Hey, anyone alive in there?
ภาพยังสวยอยู่เลยเห็นปะเพื่อนๆ
It's blocked. Ah, maglock.
ภาพยังสวยอยู่นะครับ
Spin spare.
ดูสิ เป็นแบบนี้ ภาพยังสวยอยู่ frame rate ดีนะ ตั้งตามนี้นะครับผม ฝากไว้ด้วยกับ Dead Island สอง พลังของ ROG Ally นะครับ ตั้งตามที่ผมตั้งเลย เล่นได้แน่นอนต่อจอใหญ่ เล่นจอน้อยก็สบายมากๆ จอ เจ็ด นิ้วลื่นปรึ๊ด เจอกันคลิปหน้าครับผม